Rolly นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่นะคะไซส์จัมโบ้เลยอยู่ที่ 31 เซนนะคะ หรือว่าจะเป็นไซส์เล็กนะคะ จะอยู่ที่ 23 เซนประมาณ 9 นิ้วนะ ตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้เป็นเซตคู่กันได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ หรือว่าจะกระเป๋าคล้องมือก็มีกระเป๋าหนังแกะสตางค์ใบสั้นอันนี้ก็มีเช่นกัน แต่วันนี้ขอรีวิวใบยาวก่อน ตัวนี้เปิดปิดบิดล็อกนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ เป็น3 2พับแบบนี้เลยนี่3พับแบบนี้ก็คือใส่บัตรได้เยอะเลยได้หลายใบเลย ใส่แบงค์ใส่เหรียญได้หมดเลยนะ อันนี้แยก separate แล้วบอกเลยว่าข้อดีของเรานะคะแล้วภายในเราใช้หนังแกะตัวเดียวกับด้านนอกเลย ก็คือบอกเลยว่าซื้อครั้งเดียวใช้กันได้หลายปีเลยค่ะ ยาวๆนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกล่องแบรนด์ Lovera ให้ครบเซตเลยนะคะ เอาไป matching คู่กับกระเป๋าสะพายแบบนี้ก็ได้เนาะสะพายขึ้นไหล่สวยๆเก๋ๆแบบนี้ หรือว่าอยากจะคล้องมือแบบนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ด้วยความที่เป็นทรงหมอนหมอนสไตล์แบบ speedy นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดรูดซิปได้ง่ายเลยเนาะนี่ อันนี้ใบเล็กนะ 9 นิ้วนะคะ ก็เนี่ยเปิดขึ้นมาใส่ มีช่องซิปข้างในด้วยนะ จะเสียบมือถือข้างในก็ได้นะ หรือว่าลูกค้านี่อยากจะเสียบมือถือด้านนอกก็ได้ เพราะว่าเนี่ยด้านนอกแอนก็ทำช่องซิปมาให้ สามารถใส่เงิน safety เข้าไปด้านหลังให้มันแนบชิดกับกายก็ได้นะ เพื่อความที่แบบว่าช่วงนี้ก็มีกลัวลูกค้ากลัวโดนล้วงกระเป๋า อยากจะแบบนี้เลยใส่ให้แนบอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็ได้เช่นกันนี่ หรือว่าแบบเสียบมือถือแล้วก็รูดซิป ก็นี้ก็กันโดนล้วงได้เหมือนกันนะพาสปอร์ตก็ได้เช่นกันค่ะอ่ะตัวนี้ 2 ขนาดพร้อมส่งนะ เป็นหนังแกะเลย นิ่มแล้วก็เบามากนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักของเขานะ อย่างใบเล็กเนี่ยจะอยู่ประมาณ 350 กรัม ใบใหญ่จะอยู่ประมาณ 370 กรัมอ่ะสวยเก๋แบบนี้มาพร้อมสายหนังรองบ่าให้แบบนี้สายโซ่แบบนี้ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะ นี่ นี่ก้นกระเป๋าก็คือใส่ของได้จุเลยนะคะ ลูกค้าเป็นทรงหมอนหมอนแบบนี้นะคะ บางท่านแบบว่าหากระเป๋าถือขึ้นเครื่องอยู่ อยากได้แบบว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตคลุมตัวหนึ่งเนาะบางทีแบบอากาศอุ่นๆหนาวๆอยากจะใส่ก็ได้ หรือว่าผ้าพันคอถุงมือ นี่แนะนำเป็น Rolly นะคะ ทรงหมอนแล้วถ่ายรูปขึ้นมากนะ เพราะตัวนี้เป็นหนังแกะแบบนี้เคลือบเงาเงาสวยมากเงาเหมือนหนังแก้วเลยนี่เอาไปเคลือบสวยจริงนี่ตัวนี้ แล้วมาพร้อมหมุดรองฐาน ฉะนั้นบอกเลยตั้งวางเนี่ยก็คือดีเลยฮะ support ป้องกันรอยนี่ attack ไว้อย่างร้อยอ่ะสนใจนะตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ แอนลดโปรโมชั่นเข้าไปอีก 400 บาทนะ ตัวนี้ใบเล็กนะคะ จัดโปรลดเหลือเพียง 2,855 บาท ใบใหญ่ลดเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะ จากปกติ 3,880 นะ ลดเยอะขนาดนี้ไม่ได้ไม่มีไม่ได้แล้วรีบกดสั่งได้เลยนะคะคอลเลคชันรุ่น Rolly ค่ะ ฟรีฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยและบริการหลังการขายด้วย ส่งสปาทำความสะอาดกระเป๋าฟรี1ครั้งด้วยค่ะ อยู่ที่ Disit Marketplace นะคะ